สวัสดีครับแปะเสือนะครับ วันนี้ก็มาแบบอัดแบบไม่ตั้งตัวดีกว่านะครับ เล่น stage stage ใหม่ฮะ stage ยาก stage hard ของเขาอะฮะ stage ปกติ ซึ่งทำให้เรา หวนคำนึงไปนึกถึง season แรกๆฮะที่เราเล่นผ่านด่าน ซึ่งแม่งยากมากจริงๆฮะยากกว่าจะผ่านกว่าจะผ่านมา พอหลังๆพอ Ranger มันปรับปรุงแล้วเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องง่ายเลยนะครับ ถ้าตอนแรกๆนะฮะยากมาก นะครับ คราวนี้ก็มาดูกัน ผมก็เล่นมาถึง สิบ กว่าแล้วมั้งไปปลายแล้ว วันที่ สาม ก็ก็โหดจริง ๆ นะครับ ก็คือทำให้เราได้รับความรู้สึกของ ของตอนนั้นเลยอะแบบเฮ้ยแม่งผ่านยังไงวะ แต่คราวนี้เรนเอ่อ Ranger ศัตรูเนี่ยมันจะโหด โหดกระฉูดคือน่าจะเลือดเยอะด้วยแล้วถึกด้วย แล้วก็ สามารถป้องกัน item แล้วเราได้เกือบทุกอย่าง แต่เราเข้ามาดูกันนะว่า ประมาณไหน เนี่ยฮะผมใช้ทีม pvp เลยนะฮะ ปกติเลยผมใส่ตัว เจมส์ ม่วงเข้าไป อย่างที่เห็นว่าเจมส์ม่วงเนี่ยจะช่วย จัดการแนวหลัง ให้แข็งเป็นรูปปั้นหินได้ นะฮะ แล้วก็แนวหน้าก็ก็ดันเข้าไปด้วยตัวดัสเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่าถึกจริงๆนะฮะ ถึกแล้วก็ ตัวอะไรเอ่ย colabo เดือนที่แล้ว จำชื่อไม่ได้แล้วชิโนบุอ่าอืม ครับ แล้วก็ที่สำคัญคือแคลิสผมว่า ต้นต้นมาเลยเนี่ยแคลิสเนี่ยช่วยได้ มันช่วยให้ศัตรูฝั่ง ตรงข้าม ตีป้อมตัวเอง นะครับ ผมเห็นหลายๆคนอาจจะใช้ดาวินชีผมยังไม่ได้ลองนะ ผมใช้ชุดเนี้ยผมก็มาเกือบเกือบสุดแล้วเหมือนกัน ก็เลยใช้ชุด pvp ปกติที่ใช้อยู่ลองตีมันเลย เพราะรางวัลก็คือได้ตามที่มันได้แล้วไอ้พวกตัวอัปเกรดแล้วก็บางทีก็ได้กบเขียวมานะครับ กบดำเนี่ย ก็ตีเหมือน pvp ฮะ แต่คราวนี้มันจะเมื่อยมือ หน่อยเพราะเราต้องกดเอง แล้ว คืออารมณ์มันได้เหมือนเราเล่นแรกๆนะ เพราะว่าผมเล่น Line Rangers มาตั้งแต่เขาเปิดตัวเกม ก็คือเล่นตาม stage เข้ามาเรื่อยๆ ก็คือเปิด stage ใหม่ปุ๊บผมก็เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยความยากก็จะ ขึ้นไปตามระดับของเขา นะฮะช่วงนั้นคือ Line Rangers ดังเพราะตรงนี้นะฮะไม่ได้ดังเพราะ pvp pvp ผมว่ามันมาที่หลังด้วยเออก็ตี ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยๆจนเจอบางด่านเนี่ยก็ติด ติดแบบเฮ้ยยังไงก็ไม่ผ่านว่ะก็ต้องหาวิธีเล่นบางทีก็ฟลุกๆผ่านนะครับคราวนี้เราได้ความรู้สึกนี้กลับมา ในด่าน stage นะครับ ซึ่งเขาปรับมาเป็นไอ้หกจุดห้าเนี่ยเวอร์ชันหกจุดห้าเนี่ย ปี หกจุดห้าเนี่ยให้ให้ให้ยากเข้ามา ซึ่งแม่งยากจริง ผมกำลังมองว่า ตัว ระดับ ลีก แค่ทองหรือว่าเพชรอะไรเนี่ยยากนะครับ อาจจะง่ายแค่ สอง สาม สี่ ฉากแรก แต่ สิบ กว่าขึ้นมาแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ ซึ่งสาระสำคัญนะฮะผมว่าแคลิสนะครับ มันจะช่วยให้ศัตรูมันตีป้อมมันเอง นะครับ เนี่ยอย่างที่เห็น แล้วก็ เจมส์ม่วงก็จะมีประโยชน์มากคืออ่ะแล้วพูดถึง Ranger ตัวใหม่ เห็นไหมฮะเลือดป้อมเขาลดนะครับ อันนี้เนี่ย อ๋ออันนี้เราน่าจะตีโดยคริของของคริถึงป้อม พูดถึง Ranger ตัวใหม่สองตัวผมเฉยๆนะแล้วมันเป็น Ranger รอบปกติ ซึ่งก็ เป็นสายฟรีแล้วกันฮะรอบนี้ก็ เปิดไปเรื่อยๆเก็บ ruby แล้วก็เปิดเปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเปิด เราจะหาอะไรอ่ะในในอนาคตเดือนสองสามเดือนข้างหน้าก็ก็น่าจะเจอเขา แล้วรู้สึกว่าความสามารถก็ปกติ ความสามารถที่ตัวแปลกๆคือตัวลิงอ่ะชื่ออะไรนะจำไม่ได้ที่มันจะมัดรวมศัตรูอ่ะซึ่งมันมีในตัวโซนิกสีดำแล้วฮะในในชุดโซนิกสีดำแล้วก่อนหน้านี้ก็มีตัวหนึ่งผมจำไม่ได้นี่ เอาจริงก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไร ยังสู้โกดอทไม่ได้เลยกระโดดข้ามดึงดึงดึงมาหรือไม่ก็ ยังสู้ความสามารถของแบ็คไม่ได้อันนี้ในความคิดของผมนะฮะอืม คนอื่นจะยังไงอะไรก็สุดแท้แต่ ก็เดี๋ยวเข้ามาดู ในส่วนของเรา นะฮะ ในฉาก stage hard เนี่ย คือมันยากจริงดูกันไปฮะดูกันไป ผมว่ามันได้รับอรรถรสอีกแบบหนึ่งซึ่งหลังๆมาเนี่ยสามปีเนี่ยเราตี pvp เราเน้น pvp กันอย่างเดียว ไม่ได้ไปใส่ใจในในด่านเลยเพราะมันง่ายเหลือเกินนะฮะใช้แค่สองตัวก็ผ่านแล้วนะครับแล้วก็ใช้ตัว พี ร้อยไปเพื่อที่จะเอาของเยอะๆประมาณนั้นมากกว่าอันนี้ก็ชนะไป นะฮะ stage อะไรแล้วเอ่ยเนี่ยก็จะได้อย่างเงี้ยฮะ ปึ๊บ ยี่สิบสองฮะอีกสอง สองด่านก็ถึง boss stage นะฮะ ก็ใช้ชุด pvp นะครับเนี่ย เจมส์ม่วง ช่วยได้เยอะ ตัวที่ช่วยหนักๆก็น่าจะเป็นคาริอีกตัวหนึ่งนะฮะ ลำนำเยาหยวน เจมม่วงนะครับเจมม่วงแต่ถ้าเกิดทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะคือคือยากจริง นะครับต้องมาดูต่อไปว่า หลังจาก หมด boss stage ชุดนี้ขึ้นไปแล้วอีกท่อนหนึ่งขึ้นไปอ่ะ ฉากอะไรนะยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดขึ้นไปหลังจากนี้ที่จะ โผล่ขึ้นมาผมว่ารู้สึกว่ามันจะเข้าไปย้อนไปเหมือนเมื่อตอนซีซั่นแรกๆ ก็คือจะใช้จะเน้นด่านพวกนี้เพิ่มเข้ามาเพิ่มเข้ามา แล้วรางวัลก็ล่อใจหน่อย นะครับอย่างตัวตรงเม็ด อัปเกรดนะฮะ ขีดจำกัดอะไรเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับชนะเราต้องได้ชนะต้องได้กลับไปย้อนตีไม่ได้ นี่เห็นไหมก็อย่างที่เห็นว่าเจมส์ม่วง ติดนะฮะติดดีแต่ดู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 พลังของบอส สามสี่ ตัวนี้ดิ ไม่รู้จะเท่าไหร่ไม่ค่อยลดเลย คิรัวมากนะครับ เห็นไหมว่าดัสกับอาม่า ยืนยันเลยฮะแข็งจริงๆ แข็งจริงๆ สนุกดีครับสนุกดีครับคือรอบนี้โผล่มาอย่างนี้ ซีซั่น หกจุดห้า โผล่มาอย่างนี้ก็ก็สนุกดี จริงควร แล้วก็อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง gacha ที่เป็น ที่เป็นอุปกรณ์ ก็รอบนี้เห็นบอกว่า drop ง่ายนะฮะ ใครมี ruby ก็ลองดู นะครับ เกมเขาก็ พยายามพัฒนา ปรับผมว่าปรับปรุงดีกว่า อะไรที่มันเคยสนุกอยู่แล้วก็ก็เอากลับมาแต่อันนี้อาจจะติดตรงที่ว่ายากหน่อย แต่สำหรับ คนที่ยืนตำนานมาร์ทหนึ่งมาร์ทสองก็ผมว่าน่าจะผ่านมาถึงบอสสุดท้ายนี่กันได้ง่ายๆนะ ผ่านได้ผมว่าไม่ง่ายดีกว่านะฮะจัดตัวให้ถูกต้อง ก็น่าจะผ่านขึ้นมา ก็ผ่านแล้วฮะยี่สิบสองได้อะไรก็ได้เนี่ยนะฮะได้เนี่ยไอ้เม็ดแดงเม็ดเขียวเม็ดเหลืองเนี่ยฮะ ทีละสิบทีละสิบเหมือนกันนะฮะค่าของเขาอืม เสร็จ ยี่สิบสาม ไปฮะอืมจะเห็นว่า ไอ ดี หลักของผมเนี่ยจะเพื่อนน้อยจริงๆแล้วก็ทุกคนเลิกเล่นไปหมดแล้ว เขาเลิกเล่นเกมนี้กันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีเพื่อนมาช่วย เต็มที่ก็ปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะอย่างที่ดูอีกทีเนี้ยอืม ก็ขออภัยด้วยนะฮะไม่ได้รับเพิ่ม รับเพื่อนเพิ่มในในในเกม Ranger ตรงนี้เพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่ใช้ทำงาน นะครับ ทำธุรกิจ ไม่งั้นก็จะดังลั่นกันเกือบทั้งวัน ส่งนู่นนั่นนี่ถึงแม้จะปิดได้ก็ตามแต่มันตัวเลขมันจะขึ้นมันก็จะน่ารำคาญแล้ว แล้วก็ แล้วก็ ฟีดหรือไม่ข้อความที่เราสำคัญหรือว่าที่ต้องใช้จริงๆก็จะโดนดันดันดันลงไปฮะ ขออภัยด้วยนะครับ น้องๆทุกคน ที่ ขอ add friend หรืออะไรในใน line ตัวนี้นะฮะ อีกเรื่องหนึ่ง ไอ ดี แปดเสือก็ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับไม่ค่อยได้เล่นก็มีโอกาสนานๆทีก็จะเปิดเข้าไปเล่นนะครับ แต่เกมก็ยังเล่นอยู่นะครับแต่คลิปก็จะบางลงแล้วเพราะว่า มันมีหลายประเด็นนะฮะเรื่องดราม่าเมื่อเมื่อ ปลายเดือนที่แล้วเรื่องคนไทยที่โดนแบนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้เราก็ไม่ทราบข้อมูลนะครับ ว่าโดนแบนเพราะอะไร หรือว่าไม่โดนแบนเพราะอะไรโดนปลดจะได้ปลดแบนหรือไม่ได้ปลดแบนหรือเปล่าอันนั้นครับต้องมาดูกันอันนี้ด่าน ก่อนบอสเห็นไหมครับว่า โหดจริงๆ โหดมากๆคือ เห็นดอกไม้ของคิงไหมฮะ ไปโผล่อยู่ตรงนู้นนะฮะ ไปดักใครไม่รู้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมฮะปุ๊บเนี่ยโผล่อยู่ข้างเนี้ยข้างหน้าต้นไม้ นี่โหดจริงนะฮะ ฮึบฮึบ น่าจะ ดันได้นะครับ พลังเขาไม่ลดเลย คือคือดอกไม้ตายเพราะอะไรเอ่ยยังนึกไม่ออกเลยเห็นไหมฮะปักอยู่ข้างหน้าเนี่ยเหมือนโดนของ โดนเห็ดตัวนั้นเหรอหรือว่าอะไร ตายหมด ฮึบฮึบ ดูเลือดสิครับ ลดไม่ถึงครึ่ง ไอ้นี่นี่โดนลำนำเห็นไหมครับนี่ นี่นี่คือลำนำของของคาริสเห็นไหมฮะ มันโดนปุ๊บมันวิ่งกลับไปตี ป้อมตัวเองเลยนะครับอ่าแล้วนี่ได้กบดำด้วย โอเคมาดูด่านสุดท้าย มาดูด่านสุดท้ายด่านบอส ด่านยี่สิบสี่ เห็นไหมเนี่ยมี ไอ ดี แปะเสือด้วยเห็นไหมครับ ผมใช้เขา วางอันดับหนึ่งของโลกเมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วดีกว่า จริงแทบไม่ค่อยได้ใช้ฮะลืมไปแล้วว่าใช้ยังไงด้วยซ้ำไป ไม่ได้เล่นนานอย่างเงี้ยผิดฮะ ผมกดไปปุ๊บตรงนั้นก็ตายแน่นอนลงไปตรงนั้นก็ตายหมดจริงๆเออมันต้องกดตั้งแต่เริ่มมันอยู่ในในฝั่งเรา เหมือนไม่ได้ประโยชน์ นี่นะครับด่านยี่สิบสี่ ผมนึกไม่ออกเลยแล้วยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดขึ้นไปถ้าเกิดมันเป็นคู่ขนานกับ stage เก่าด่านเก่าที่มันมีอยู่แล้วถึงสี่สี่เนี่ยมันจะขนาดไหน แต่ถ้ามันแลกด้วย ของแลกด้วยกบดำ แลกด้วยกบชมพูโผล่มาบ้างเนี่ยก็ก็น่าเล่นนะฮะ คราวนี้มันมันยากตรงที่มันยากจริงๆไงฮะไม่ว่าตัวจะแข็งขนาดไหนผมว่าก็ก็ยากนะเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยเนี่ยผมเพิ่งจะใช้ไอเทม ด่านเนี้ย พายุพัดไม่ไป ก็รอตายสิครับ ดาวตกยิงไม่เข้า โอ้โหมีบาเรียทุกอย่างนะฮะ น้ำแข็ง คือว่าผมว่าถอดไปเลยนะฮะถ้าได้ด่านมันไม่ต้องใส่เข้ามาเลยก็ได้กดได้แต่ กดได้แต่ กดได้แต่พายุกับโล่ เห็นไหมครับ เจมส์เวดก็ เอาเรียบร้อยฮะสู้ไม่ได้ รีได้แหละครับอ่ะ ยังไงดี รีสามเม็ดรีสามเพชร รี รีไปพัดกลับไปก็ไม่พัดกลับอ๋อเขานั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปรีนะครับ รีไป เอ สาม สี่ตัวนี้ก็ไม่ยอม โดนพัดกลับ ป้องกันได้ทุกอย่างนะครับ แล้วดูมันดิ โอ้ เรียบร้อยครับยากจริง นี่คือบอส stage ให้ด่านยี่สิบสี่เห็นไหมฮะ เออ โอเค ลองอีกทีหนึ่ง ฮึบฮึบ เอ่อก็คือ เหมือนว่าจะลองไปได้เรื่อยๆนะฮะหมายถึงว่าไม่ผ่านก็ก็ใช้ไปเรื่อยใช้แต่ขนนกครับจำนวนครั้งก็จะเหลือครั้ง ครั้งเท่าเดิมหนึ่ง หนึ่งจากหก หนึ่งจากหกนะฮะสุดที่ด่านนี้ ก็ทำให้เราสามารถลองทีมไปได้เรื่อยๆ โหจริงเห็นไหมฮะเห็นไหมแต่เจมยิงเข้านะครับเจมยิงเข้าแต่คือคือถ้าเจมเป็นเป็น master นะฮะ ของผมเนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะแข็งนานหน่อย สาระสำคัญคือแนวหลังครับแนวหน้าเนี่ยมันถึก ไอ้ตัวบิน ก็ตีแรงถึงแม้จะตีป้อมไม่เข้าก็จริงนะฮะตีป้อมเราไม่เข้าผมสังเกตเห็นแล้วนะ แต่เหมือนจะตีแรงตีทำให้ตัวเราตาย คือข้ามมาตีตัวหลังเราไงฮะ เนี่ยเจมยิงเข้านะครับเจมยิงเข้าใครมีเจม hyper master เจมม่วงเนี่ย ก็จะได้ได้เท่าหนึ่งกับผมอะ กลายเป็นเท่าไหร่สิบสี่ สิบสามวินะผมได้ประมาณเจ็ดวิ ฮะ คือใช้ไม่ได้เลย item พายุ พายุไปก็เท่านั้นเห็นไหมครับ ลงน้ำแข็งไปก็เท่านั้น โอ้ยากจริงฮะยากจริง ยากจริงๆไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย ติด ป้องกันมาด้วยเห็นไหมเนี่ยมีครอบครอบแก้วของเขาเข้ามาเนี่ย ดู ต้นไม้ดูดูดอกไม้ของคิงครับ ยังแสลนแตนไปโผล่อยู่ตรงตรงนั้นได้ อันนี้ใกล้เคียงนะครับผมว่าโอ้แต่ไม่รอดละ คือยากเลยยากเลยฮะยี่สิบสามด่านผ่านมาเนี่ยคือเล่นรอบเดียวผ่านนะครับ รอบเดียวผ่าน รอบเดียวผ่าน อันนี้ผมตัดคลิปบ้างนะฮะคือเปลี่ยนตัวก็แล้วหรืออะไรก็แล้วเนี่ยก็ ก็ยังไม่ผ่าน แล้วก็เนี่ย reset ใหม่ก็ไม่รอดเพราะว่าถ้าเกิด สาม สี่ ตัวนี้มันยันตั้งแต่แรกก็ก็ไม่รอดคือคนอื่นอาจจะมีเทคนิคนะครับด่านนี้ผมผมไม่เล่นของผมอย่างนี้เลยเพราะว่า ไม่ได้ไปดูใคร แต่สุดท้ายแล้วก็ ผมก็ผ่านได้นะครับโดยตัวที่เปลี่ยนเข้ามาก็คือ ซากุระ นี่ฮะใช้ทีมชุดนี้ครับแต่เสียดายที่ไม่ได้อัดคลิปเพราะว่าล่อไปเป็น สิบยี่สิบ ทีเลยนะฮะอ่าจริงๆเป็น สิบ ครั้งแน่ๆยังไงก็ขอบคุณนะครับเกมก็มีความสนุกแล้วก็ความโหด เล่นแล้วรู้สึกใจสั่นขึ้นมาฝากไว้แค่นี้กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้ารักษาเนื้อรักษาตัวนะครับบ๊ายบายครับ